สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับผม V Stiebel eltron นะครับวันนี้เราอยู่กันที่หน้างานจริงนะครับผมของบ้านลูกค้านะครับ วันนี้เราจะพามาดูการวางท่อ PPR นะครับก่อนที่เราจะติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนนะครับเชิญด้านในเลยครับผม ตอนนี้อยู่หน้างานจริงของบ้านลูกค้าเลยนะครับผม ด้านนี้นะครับผมครับผมสำหรับท่อ PPR นะครับตัวนี้เป็นท่อน้ำร้อนนะครับก็จะมีคาดขาวคาดแดงนะครับตัวนี้จะเป็นคาดแดงนะครับผม ก็คือความร้อนจะทนความร้อนได้ประมาณ 70-90 องศานะครับเราจะมีระยะห่างกันนะครับผม ตัวนี้นะครับท่านใดที่ต้องการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นหรือการวางท่อวางสเปคนะครับผมติดต่อมาได้นะครับเบอร์ของผม 084-894-8303 นะครับผมก็คือสอบถามได้ตลอดนะครับการวางท่อติดตั้งใช้น้ำอุ่นขนาดเท่าไหร่น้ำร้อนขนาดเท่าไหร่นะครับผมสอบถามกันได้เลยนะครับผมขอบคุณครับผม